พระเจ้าอุเทนจึงไปนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุห้าร้อยรูปเพื่อไปแสดงธรรมให้กับพระนางสามาวดีและบริวารอยู่เป็นนิจแต่พระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรตามธรรมดาแล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ควรไปที่ใดที่หนึ่งเป็นประจำเพราะว่ามหาชนที่อื่นก็รอคอยหวังที่จะพบพระพุทธเจ้าอยู่เหมือนกันพระราชาจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์มอบหมายให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอยู่แทนเถิดพระเจ้าข้าพระศาสดาจึงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์คอยรับนิมนต์และพาภิกษุห้าร้อยรูปไปสู่พระราชวังเป็นประจำและพวกนางสามาวดีก็ถวายอาหารเลี้ยงดูพระเถระและได้ฟังธรรมเป็นประจำอยู่เป็นนิจวันหนึ่งพระนางสามาวดีและบริวารห้าร้อยได้ถวายทานด้วยการสละผ้าอุตราสงหรือผ้าห่มให้กับพระอานนท์ทั้งหมดพระเจ้าอุเทนเห็นว่าพวกนางไม่มีผ้าห่มก็เลยสอบถามดูเมื่อรู้ว่าสละผ้าอุตราสงให้กับพระอานนท์ไปหมดแล้วจึงเดินเข้าไปสอบถามพระอานนท์ว่าท่านผู้เจริญผ้าทั้งหมดนี้ไม่มากไปหรอกหรือท่านจะเอาไปทำอะไรตั้งมากมายขนาดนี้พระอานนท์ก็บอกว่าเมื่ออาตมาภาพรับไปแล้วก็จะใช้พอแก่ตนเองเท่านั้นส่วนผ้าที่เหลือก็จะให้กับภิกษุที่มีจีวรเก่าต่อไปพระเจ้าอุเทนก็เลยไล่ถามเซาซีจุกจิกไปหมดโดยไล่ถามว่าแล้วผ้าที่เก่าจะเอาไปทำอะไรต่อเล่าพระอานนท์จึงไล่ตอบคำถามทั้งหมดโดยบอกว่าภิกษุที่มีจีวรเก่าก็จะเอาจีวรเก่าพวกนั้นไปให้ภิกษุที่มีจีวรเก่ากว่าและจีวรที่เก่ากว่านั้นก็จะเอาไปทำเป็นผ้าปูที่นอนและผ้าปูที่นอนเก่าก็จะเอาไปเป็นผ้าปูพื้นและผ้าปูพื้นเก่าก็จะเอาไปทำผ้าเช็ดเท้าและผ้าเช็ดเท้าเก่าก็จะเอาไปโขลกผสมกับดินเหนียวฉาบฝากุฏิพระเจ้าอุเทนจึงตอบว่าผ้าทั้งหลายที่ถวายกับพวกท่านจะไม่สูญเปล่าเช่นนี้เลยหรือพระอานนท์จึงยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นมหาบพิตรพระเจ้าอุเทนเห็นการที่พระอานนท์รีไซเคิลใช้สอยของอย่างรู้คุณค่าเนี่ยพระองค์จึงยิ่งเลื่อมใสศรัทธาในพระสงฆ์เป็นอันมากและได้ถวายผ้าให้แด่ภิกษุสงฆ์เพิ่มเติมที่แทบเท้าของพระอานนท์โดยผ้าที่มีมูลค่าห้าร้อยกหาปณะได้รับการถวายครั้งละห้าร้อยผืนทำซ้ำถึงห้าร้อยครั้งผ้าที่มีมูลค่า หนึ่งพัน กหาปณะได้รับการถวายครั้งละ หนึ่งพัน ผืนทำซ้ำถึง หนึ่งพัน ครั้งผ้าที่มีค่า หนึ่งแสน กหาปณะก็นำมาถวายครั้งละ หนึ่งแสน ผืนทำซ้ำถึง หนึ่งแสน ครั้งกลายเป็นว่าจำนวนผ้าที่พระอานนท์ได้รับเนี่ยมากมายมหาศาลจนนับไม่ได้เลยทีเดียวโดยหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยพระอานนท์ก็ได้เดินทางไปทั่วชมพูทวีปถวายบาตรและจีวรที่เป็นของส่วนตัวของท่านให้แก่พระภิกษุสงฆ์ในวัดทุกแห่งที่ท่านเดินทางไปถึงจากของบริจาคของพระเจ้าอุเทนที่มากมายมหาศาลจนเหลือใช้ในครั้งนี้นั่นเองครับ